สวัสดีจ้า มื้อนี้หญิงสิพาเพื่อนๆ มาเบิ่งวิธีซ่อมกางเกงนะจ๊ะ เป้ากางเกง เป้าแตกนะจ๊ะ แต่ว่าหญิงเลาะๆ ไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ จะเลาะไว้แล้วจ้ะ เฮาก็บ่ต้องเลาะออกหลายนะจ๊ะ เลาะประมาณส่ำนี้จ้ะ แล้วจากนั้นเราก็กลับตัวกางเกงนะจ๊ะเนาะ กลับข้างในนะจ๊ะ กางเกงข้างในเพื่อจะกลับออกมาซ่อมแล้วจ้ะ ก็จะมืดแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่ากางเกงลูกค้าสีดำนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จะคือส่วนข้างในของเพิ่นนะจ๊ะ นี่คือฝั่งที่ใส่ซิปไว้นะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ จับมาชนกันนะจ๊ะ นี่คือรอยที่มันแตกนะจ๊ะเนาะ ด้ายเก่า จะหนาแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ เฮาสิเย็บประมาณ อันนี้คือรอยที่เพิ่นโค้งไว้นะจ๊ะเนาะ เป็นข้างนอกนะจ๊ะ แต่ว่าเฮาสิเย็บขึ้นมาอีก เย็บขึ้นมาเทิงตรงรอยที่เพิ่นโค้งไว้จักหน่อยนะจ๊ะ เฮาสิเย็บขึ้นมาประมาณนี้จ้ะ ข้างบนจักหน่อยเด้อจ้ะ เพิ่นจับผ้า เพื่อนก็ย้ำนะจ๊ะ ถอยหลังจ้ะ แล้วก็เย็บตามรอยเก่าของเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ ที่เพิ่นเย็บไปแล้วจ้ะ เพื่อจะไปให้เป็นการแน่นนะจ๊ะ เพื่อนๆ ก็เย็บอีกรอบนึงนะจ๊ะ ก็จะเย็บประมาณสองรอบจ้ะ ปักเข็มลงก่อนนะจ้า พยายาม ของอาจจะส่ายจักหน่อยเด้อจ้า เพื่อนๆ ไปจ้า ก็ตัดเศษด้ายออกนะจ้า เราจะกลับมาเย็บด้านนอกเด้อเพื่อนจ้า เพื่อนๆ เพื่อนๆ มองเห็นบ่จ้า จะเย็บด้านนอกก่อนนะจ้า นี่คือรอยที่เราเลาะไว้เด้อจ้า เราจะบ่เลาะขึ้นไปสุดเด้อจ้า เดี๋ยวจะขีดให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะ เพราะว่ามันอาจจะสีมืดนะจ้า เราจะมาต่อด้ายเด้อจ้า หม่องนี้ จะเริ่มต่อด้าย ที่เราไว้ทิ้งไว้ประมาณส่ำนี้นะจ้า นิ้วหนึ่งจ้า แต่ว่าเพื่อนๆ อาจจะมองบ่เห็นเพราะว่ากางเกงเพิ่นสีดำนะจ้า นี่จะขีดไว้ให้เพื่อนๆ ได้มองเห็นนะจ้า นี่คือรอยเก่าของเพิ่นเด้อจ้า ที่เพิ่นเย็บไว้นะจ้าเนาะ เพื่อนๆ เดินตามรอยเก่าของเพิ่นเลยจ้า เราจำเป็นต้องเลาะตัวนี้ออกก่อนเด้อจ้า เพราะว่าคันเราบ่เลาะ เราจะบ่สามารถเย็บขึ้นมาได้นะจ้า เพราะว่าของเพิ่นแตกเป้าหน้าเด้อจ้านี่ เพื่อนๆ มองเห็นบ่จ้า เราจะเย็บตามรอยชอล์ก หลังจากนั้นให้เพื่อนๆ ย้ำเด้อจ้า หลังจากที่เราเย็บด้านนอกไปแล้วเนาะจ้าเราก็กลับออกมาคือเก่าจ้ะมาเย็บด้านในเนาะจ้ะเพื่อจะปิด ที่ที่เราเลาะนะจ้ะ ที่ที่เราเลาะออกเพื่อจะซ่อมนะจ้ะเพื่อนๆ แต่ก่อนเราจะปิดเราก็ เย็บ ให้เพิ่นก่อนนะจ๊ะอีกรอบหนึ่งก่อนฟังคนละฝั่งกันนะจ๊ะ เป็นคนละฝั่งกันนะจ๊ะกับที่เราซ่อมไปเมื่อกี้นะจ๊ะ เป็นอีกด้านหนึ่ง แต่ว่าเราก็อยากให้ เพื่อเพิ่นแตกนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆเราก็ เย็บให้เพิ่นอีกรอบหนึ่งจ้า เราก็สิได้ใส่ได้ประมาณถี่ๆแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเพื่อนๆประมาณเบอร์2ครึ่งจ้ะ บางทีอาจจะบ่ได้แตกเด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นเย็บมาเส้นเดียว ญิ๋งก็เลยเย็บให้เพิ่นซ้ำอีกรอบนึงนะจ๊ะ เพื่อนๆ จากนั้นจะมาปิดนะจ๊ะ มาเย็บปิดแล้วก็จะมาต่อตรง ต่อยาวๆหน่อยจักหน่อยเด้อจ้ะเพื่อนๆ เพื่อว่าจะบ่ให้หลุดเด้อจ้ะ ก็สิยันจักหน่อย พอมาฮอดหม้องตะเข็บกับเพิ่นแบกอะแบคือเก่าเพิ่นเด้อจ้ะค่ะเพิ่นบ่แบเพิ่นก็สิ ดับชิดกันเนาะจ้ะแต่ว่าตัวนี้เพิ่นจะแบออก เราก็จะแบออกทั้งข้างบนและข้างล่างนะจ๊ะเพื่อนๆ หลังจากฮอดตะเข็บก็ ให้เพื่อนๆหยุดเบิ่งก่อนนะจ้ะว่า ตะเข็บของเพิ่นตรงกันบ่จ้ะนี่เพื่อนๆมันชนกันนะจ๊ะ เราจะย้ำไว้นะจ้าตรงนี้ เพราะว่าจะชอบแตกที่สุดก็คือตรงเป้านี่นะจ้า กางเกงจ้า นี่จ้าเพื่อนๆ ก็เป็นอันว่าแล้วเนาะจ้าเนาะ วิธีซ่อมเป้ากางเกงแตกเนาะจ้า จ้าเพื่อนๆ หายแตกแล้วนะจ้าเพื่อนๆ นี่ จ้า นี่ก็คือเศษด้ายเด้อจ้านี่ เศษด้าย ก็นำกรรไกรตัดออกไปนำนะจ้าเพื่อนๆ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วจ้า นี่คืองานซ่อมเป้ากางเกงแตกเด้อจ้าเพื่อนๆ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ให้นำเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ญิ๋งญิ๋งเฮ็ดคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเพื่อนๆ ที่เข้ามาเบิ่งจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า